สวัสดีค่ะ วันนี้ซาร่าพามารีวิวบ้านอีกแล้วนะคะ รอบนี้เรามากันที่ทำเลพระตำหนักค่ะ ซึ่งทำเลพระตำหนักเนี่ยถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากเลยทีเดียว ราคาก็ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับคนพัทยาก็จะทราบกันดีนะคะ ว่าทำเลพระตำหนักเนี่ยเป็นทำเลที่คนมีเงินเขาอยู่กันค่ะทำเลพระตำหนักถึงราคาได้สูง เพราะว่าเราใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายใกล้โรงแรมดังๆ ใกล้ร้านอาหารดังๆ มากมาย และอีกทั้งเราอยู่ใกล้หาด3หาดเลยค่ะ มีหาดยินยอม หาดดงตาล แล้วก็หาดจอมเทียนค่ะ ด้วยความที่เราอยู่ใกล้หาดขนาดนี้ แน่นอนค่ะ ราคาที่ดินที่นี่ก็ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวค่ะ แถวนี้ไม่ได้เป็นแค่ทำเลที่ดีนะคะ เป็นชุมชนที่ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียว เพราะว่าในยามเย็น แถวหาดดงตาล หาดยินยอม จะมีผู้คนออกมามากมาย เพื่อมาดูพระอาทิตย์ตก ทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างเช่น วอลเลย์บอลชายหาด หรือจะมีผู้คนออกมาออกกำลังกายค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว กลายเป็นว่าเป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะดีมากเลยค่ะ แถวนี้คนจับจองกันเยอะพอสมควรทำให้ราคาที่ดินแถวนี้ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะซาร่าจะพามาดูบ้าน 5 ห้องนอน 10 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 650 ตารางเมตร แล้วก็พื้นที่บ้านทั้งหมดที่ดินอยู่ที่ 160 ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีห้องและกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้อง Entertainment ซึ่งมีโซนออกกำลังกาย มีห้องซาวน่า มีห้องดูหนัง แล้วก็มีออฟฟิศให้ด้วยค่ะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้มีที่จอดรถใต้ดินค่ะ ซึ่งซาร่าก็ไม่เคยไปรีวิวที่ไหนนะคะ ในพัทยาที่มีที่จอดรถใต้ดิน ซึ่งวันนี้เราจะได้ดูกันค่ะ ในบริเวณสระว่ายน้ำนะคะ เราจะมีพื้นที่ชิลอยู่ด้านนอก ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นั่งรับประทานอาหารโซนด้านนอกนะคะ แบบ outdoor แล้วก็มีที่นอนอาบแดดสำหรับ 4 คนนะคะ ฝั่งทางด้านนี้อยู่ข้างๆกับ โซนอาบน้ำก่อนลงสระไม่เพียงเท่านี้นะคะ เขามี kitchen หรือว่าห้องครัวแบบ outdoor ด้วย ซึ่งจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ในโซนของ ครัว outdoor นะคะ จะเป็นครัวสแตนเลสเลยค่ะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันให้ครบเลย ตู้เย็นจะอยู่ทางด้านนี้ด้านล่างนี้นะคะ ซึ่งเป็นตู้เย็นแบบสแตนเลสหมดเลย แล้วก็มีเตาเฟรนช์ฟรายเตาบาร์บีคิว เตาอบไฟฟ้า คือจัดเต็มมากเลยค่ะ โซนนี้สามารถปาร์ตี้ข้างนอกได้เลย แล้วทำอาหารด้านนอกได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ จากโซนสระว่ายน้ำเราจะมีบริเวณสวน ซึ่งรอบบ้านในฝั่งปีก ซ้ายของตัวบ้านนะคะถัดมาทางนี้หน่อย สระว่ายน้ำของเรานะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ เป็นสระว่ายน้ำแบบน้ำล้น overflow ไปด้านข้างนะคะ และสระว่ายน้ำก็จะอยู่ในบริเวณของหลังบ้าน และจะอยู่ในบริเวณใกล้ๆสวนด้วยค่ะ ซึ่งให้ความร่มรื่นมากๆเลย ตรงนี้นะคะก็เป็นลานนั่งเล่นหรือว่า terrace นะคะ ก็ไว้สังสรรค์ไว้นั่งชิลกับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ค่อนข้างครบมากๆเลย เพราะว่าเรามีทั้งครัว outdoor มีพื้นที่นั่งชิลมากมายเลยค่ะ แล้วก็ติดกับสวนค่อนข้างร่มรื่นมากเลยค่ะ ออกมานั่งพักผ่อนได้เลยค่ะตรงนี้ ทีนี้ในส่วนของข้างหลังบ้านตรงนี้เราก็ดูกันครบหมดแล้ว เราเข้าไปดูข้างในบ้านกันค่ะ เข้ามาข้างในนี้เราจะเจอกับ living area ที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะ ในบ้านนะคะจะมีกระจกล้อมรอบรอบตัวบ้านเลยค่ะ และเป็นกระจกที่บานใหญ่มากเลยทีเดียว ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าเป็นกระจกที่มีคุณภาพสูง เป็นกระจกที่หนา เพราะว่าเราอยู่ใกล้ทะเลก็ต้องใช้วัสดุที่ค่อนข้างทนทานค่ะ ทางนี้นะคะพอเราเข้ามาเราจะเจอกับ living area ที่ค่อนข้างใหญ่มากค่ะ โทนของเฟอร์นิเจอร์จะออกแนวโทนมืดๆเทาๆ หรือดำๆผสมกันไป ซึ่งเราจะสังเกตได้หลายจุดเลยที่เป็นในแนวโทนนี้ เพราะบ้านหลังนี้ก็จะตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีลิฟต์มาให้ในตัวเพื่อความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็จะดีมากสำหรับผู้สูงอายุ เพราะว่าเรามีลิฟต์ให้ลงไปชั้นใต้ดินแล้วก็ขึ้นห้องนอนได้เลย ถัดมาจากส่วนของ living area ก็จะเป็นโซน connecting กันกับในส่วนของ dining area นะคะ โต๊ะ dining area ที่ค่อนข้างใหญ่มาก จุคนได้ถึง 12 ที่นั่งเลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง living area เนี้ยจะค่อนข้างเด่นมากเลยค่ะ เพราะว่าสามารถมองออกไปข้างนอกจะเห็นในส่วนของวิวสระว่ายน้ำที่สวยงามมากเลยค่ะ ในส่วนของครัวนะคะ ที่นี่ก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ มี island แบบตัว L แล้วก็มีครัวที่รับตัว L อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งตรง island เนี่ยนะคะ ก็จะมี built-in เตาแม่เหล็กไฟฟ้ามาให้นะคะ 5 หัว แล้วก็มี hood มาให้ด้วย ความสวยงามของที่นี่คือจะพูดได้เลยว่าเป็นเรื่องของ lighting ค่ะ เพราะว่าเขาจะมี lighting ซ่อนไม่ว่าจะเป็นใต้เคาน์เตอร์นี้ หรือว่าตรงแถวราวผ้าม่านตรงนั้น ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าจะสวยงามมากเลยค่ะตอนคืน ในส่วนของฝั่งนี้นะคะ จะมีครัว built-in ซึ่งจะมีตู้ไวน์ตู้เย็น เตาอบไฟฟ้า เตาอบไมโครเวฟ built-in มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่นี่มีเครื่องล้างจานด้วยค่ะ จะไม่ค่อยเห็นที่ไหนให้เครื่องล้างจานมา แต่ที่นี่มีแถมมาให้ ซึ่งค่อนข้างดีมากเลยค่ะแล้วก็ตู้ที่ built-in ทั้งหลายในนี้เป็นระบบ soft close ทุกอันเลยค่ะ ทีนี้ตอนนี้ก็จะเหลือในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ laundry room ค่ะ เราไปดูกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำแบบ powder room ก็จะมีกระจกแบบ smart mirror นี่ แล้วก็ซิงค์ล้างมือแล้วก็โถสุขภัณฑ์ค่ะ ทีนี้เราจะไปดู laundry room ข้างๆ จะให้ดูแป๊บเดียวเพราะว่ามันเป็นห้องที่กำลังใช้งานอยู่ ซึ่งอาจจะไม่เรียบร้อย ก็ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะ จะเป็นห้องซักรีดที่อยู่ติดกับหลังบ้าน ซึ่งเราจะสามารถเอาเสื้อผ้าเราตากหลังบ้านได้เลย ในส่วนของชั้นนี้เราก็ดูกันครบหมดแล้วนะคะ เราไปดูชั้นใต้ดินกันค่ะไป จะลงไปข้างล่างเราก็กดลิฟต์นิดนึง ไหนๆก็มีลิฟต์แล้วไป เราอยู่กันชั้นใต้ดินแล้วนะคะ ทีนี้ซาร่าอยากพาไปดูฝั่งนี้ก่อนค่ะ โรงจอดรถใต้ดินที่ซาร่าพูดถึงเมื่อกี้ กว้างมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นโรงจอดรถที่เราสามารถจอดได้ 4-6 คันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็นการจอดใต้ดินก็ค่อนข้างปลอดภัยมากๆเลยอ่ะทีนี้ห้องอเนกประสงค์ก็จะมีเยอะมากๆเลยค่ะในชั้นใต้ดิน เรามาเริ่มจากห้องฝั่งนี้กันก่อนค่ะ ห้องแรกนะคะเป็นห้องเก็บของซึ่งจะอยู่ทางด้านนี้ ให้ดูคร่าวๆแต่เขาใช้งานจริงอยู่ ก็จะเป็นประมาณนี้ห้องค่อนข้างใหญ่ ถัดมาข้างๆนะคะ จะเป็นห้องแม่บ้านค่ะ จะอยู่ฝั่งทางด้านนี้เลย จะเป็นห้องที่ มีห้องน้ำให้พร้อมเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถดัดแปลงเป็น guest room ก็ได้ ถ้าเราไม่ได้มีแม่บ้านนะคะ ถัดมาแล้วเข้ามาตรงนี้ค่ะ ตรงหน้าลิฟต์เลย หน้าลิฟต์ประตูแรกฝั่งซ้าย จะเป็นห้องออฟฟิศค่ะ เป็นห้องออฟฟิศขนาดใหญ่เลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะในออฟฟิศจะมีskylight glass ค่ะ จะมีช่องแสงธรรมชาติเข้ามา ถ้าเราแหงนขึ้นไปอะเราจะเห็นพวกต้นไม้ ซึ่งมันให้ความร่มรื่นตามากๆเลย ห้องทำงานใหญ่มากๆอ่ะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะฝั่งนี้ ซึ่งเป็นฟังก์ชันเดียวกันกับข้างบนเลยเป็น powder room ค่ะ ก็มี smart mirror โถสุขภัณฑ์แล้วก็ซิงค์ล้างมือ แล้วก็มาถึงห้อง เฮ้ ว้าว <laughs> ห้องดูหนังค่ะ เป็นห้องดูหนังที่สวยงามมาก ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น lighting แล้วก็นี่ค่ะผนังลองดู คือพอเราปิดไฟอ่ะ ตรงนี้จะเหมือนเป็นดาวเป็นกาแล็กซี่ ซึ่งค่อนข้างสวยงามมาก ๆ ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเขาทำกันนะคะและที่ห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องดูหนังแบบนอนสำหรับแบบ 6 ที่โหใหญ่มากเลย แล้วก็มีโปรเจคเตอร์ให้ตรงนี้ project มาทางนี้แล้วก็จะมี surround sound ให้ ก็เป็นห้องดูหนังที่ค่อนข้าง perfect ค่ะ <laughs> ทีนี้เราจะไปดูห้องสุดท้ายของ basement กัน ซึ่งจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ Oh my god, this is an entertainment room อันนี้คือห้อง entertainment จริง ๆ เลยค่ะ ซึ่งค่อนข้างใหญ่มาก ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีอะเราเริ่มจากโต๊ะพูลนี้ก่อนค่ะ เรามีโต๊ะพูลกลางห้องเลยค่ะ ถัดมาแล้วก็จะมีที่นั่งเล่นสังสรรค์กัน แล้วมีทีวีให้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ไว้นั่งดื่มสำหรับคุณผู้ชายก็คงจะชอบฝั่งนี้มากๆ ตรงนี้เขาก็มีซิงค์ให้ในตัว โอ้โห ทุกอย่างครบเลยค่ะ ซาร่าว่าถ้าซาร่าได้อยู่บ้านหลังนี้คงมาอยู่ในห้องนี้ค่อนข้างเยอะ skylight glass ที่เราสามารถมองเห็นเข้าไปในสระว่ายน้ำได้ ตรงนี้ก็จะให้ช่องแสงธรรมชาติเข้ามาค่อนข้างสวยงามมากเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะห้อง Entertainment เรายังมีที่ออกกำลังกาย โอ้โห my god สายเล่นเวทก็คงจะชอบมาก ๆ เลยค่ะตรงนี้ ก็ถ้าสมมติพื้นที่ตรงนี้น้อยก็ยังสามารถขยายได้นะคะ ทีวีให้มีทีวีให้ทุกจุดเลยค่ะที่นี่ แล้วก็จะมีห้องน้ำให้ในตัวเลยค่ะ ห้องน้ำในตัวตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถอาบน้ำได้ มีshower box มีโถสุขภัณฑ์มีซิงค์ล้างมือ พร้อมกับ Smart Mirror ค่ะ ห้องสุดท้าย ห้องซาวน่าจ้า มีห้องซาวน่าให้ด้วยนะคะ โห ถือว่าสะดวกสบายมากค่ะ บ้านหลังนี้ และเป็นห้องที่ใหญ่ด้วย <laughs> ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีที่ปิดกั้นให้ แต่ถ้าอยากจะให้เป็นการแยกโซนน่ะสามารถทำได้นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะปิดกั้นแยกโซน ทีนี้ในส่วนของชั้นล่างคิดว่าดูครบกันหมดแล้ว เราไปดูห้องนอนกันค่ะ
ทีนี้เราจะขึ้นไปดูในส่วนของข้างบนบ้านค่ะ ที่นี่นะคะจะตกแต่งสไตล์โมเดิร์น สังเกตได้จากบันไดเลยค่ะ บันไดนี้ค่อนข้างโมเดิร์น เราจะมีราวจับฝั่งทางด้านซ้าย แต่ทางด้านขวาเราจะไม่มี ซึ่งจะให้ความเป็นโมเดิร์นมากๆ ไม่ต้องห่วงนะคะ บันไดค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาบริเวณชั้น 2 นะคะ ก็จะมีโซฟานั่งเล่น แล้วก็จะมีโต๊ะวางของเล็กๆน้อยๆจะให้ความเป็นโมเดิร์นมากๆเลยค่ะที่นี่เราจะสังเกตได้เลยตรงนี้แม้กระทั่งราวบันไดตรงนี้ก็จะเป็นราวกระจกแบบกระจกใส เราไปดูห้องนอนแรกกันค่ะ ฝั่งนี้เลยค่ะ นี่นะคะห้องนอนค่ะ เป็นขนาดกำลังดีเลยค่ะ จะวางเตียง king size มาให้ แล้วก็ห้องนอนทุกห้องนอนที่นี่จะมีแอร์แบบฝังของไดกินให้ค่ะถัดมาจากห้องนอนก็จะมาในส่วนของฝั่งนี้ ซึ่งเป็นโซนของการแต่งตัว มีตู้เสื้อผ้าให้ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ห้องนอนทุกห้องก็จะมาพร้อมห้องน้ำในตัว shower box พร้อม rain shower โถสุขภัณฑ์ แล้วก็ซิงค์ล้างมือค่ะ ไปห้องถัดไปกันปะทีนี้เราจะไปดูห้องนอนที่ 2 กันค่ะ ทางนี้โอ้ ก็จะคล้ายๆห้องนอนตะกี้นะคะ แต่ว่าห้องนี้จะมีขนาดห้องที่ค่อนข้างใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้ จะมี space ด้านข้าง แล้วก็จะเป็นโทนมืดๆเหมือนกันเลย ซึ่งทางบ้านหลังนี้ก็จะเป็นโทนดำโทนเทา แม้กระทั่งประตูก็จะออกแนวเทาๆหน่อยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ห้องนอนจะมีประตูบานเลื่อนสำหรับกั้นโซน ประตูบานเลื่อนที่ค่อนข้างมีประโยชน์มาก เพราะว่าเราสามารถส่องตัวเป็นกระจกให้เรา แล้วก็เป็นที่กั้นโซนให้เราด้วยอะ เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนแต่งตัวค่ะ จะมีที่วางของวางกระเป๋าต่างๆ นานาได้เลย แล้วก็ตู้เสื้อผ้า พร้อมโต๊ะเครื่องแป้งให้นะคะโอ้ยคุณผู้หญิงชอบค่ะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำพร้อม shower box แล้วก็ rain shower ซึ่งจะเหมือนกันทุกห้องเลยค่ะ ฟังก์ชันของห้องน้ำถัดไปไปดูห้องข้างๆกัน ห้องข้างๆห้องนอนที่ 2 นะคะ เป็นในส่วนของห้องเก็บของ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ ห้องก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ใส่ของจุได้เยอะเลยทีเดียว ถัดมาจากห้องเก็บของนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ 3 ค่ะ ทางนี้เลย ก็จะ layout เหมือนกับห้องนอนที่แล้วนะคะ ห้องนอนที่ 2 จะเปิดมาจะเจอเตียงขนาด king size นะคะ พร้อมห้องน้ำในตัว ซึ่งเป็นห้องน้ำเหมือนกันเลยค่ะ มี shower box rain shower โถสุขภัณฑ์ แล้วก็อ่างล้างมือค่ะ ทีนี้เราไปดูห้องนอนที่ 4 กันค่ะ อยู่ข้างๆกันเลยห้องนอนที่ 4 ของเรานะคะ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ ซึ่งเข้ามาก็จะเจอกับเตียงนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงให้ค่ะ ระเบียงที่เราสามารถออกไปแล้วเราจะเห็นสระว่ายน้ำซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นวิวที่ค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็ให้ความร่มรื่นมากๆเลยค่ะ จะเป็น ห้องที่อยู่หลังบ้านแล้วก็พร้อมระเบียงนะคะจะมีทีวีให้ค่ะตรงปลายเตียง แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของโต๊ะทำงานค่ะ ซึ่งก็built-in มาให้เรียบร้อยแล้วจะเหมือนกับในห้องถัดไปเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นห้องนอนที่ 2 ที่เขาจะมีการกั้นโซนจะเหมือนกันเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกั้นโซนแต่งตัวกับโซนโต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นขนาดใหญ่กว่าห้องอื่น จะมี โต๊ะเครื่องแป้งที่ค่อนข้างใหญ่กว่า แล้วก็ตู้เสื้อผ้าที่ค่อนข้างใหญ่กว่า แล้วก็จะ connecting กันกับในส่วนของห้องน้ำซึ่งจะอยู่ถัดมาฝั่งทางด้านนี้ จะเป็นห้องน้ำที่ฟังก์ชันเหมือนกันเลย มีโถสุขภัณฑ์ shower box พร้อม rain shower แล้วก็อ่างล้างมือค่ะ แล้วก็พร้อมกับกระจก smart mirror ทีนี้เราก็จะไปดูห้องนอนสุดท้าย ซึ่งเป็นในส่วนของห้องนอน master bedroom ค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นห้องนอน master bedroom ก็ต้องมีห้องนอนที่ค่อนข้างขนาดใหญ่มาก ซึ่งพอเข้ามาสิ่งแรกที่เราเจอเลยก็คือตู้เก็บเครื่องดื่มให้ด้วยนะคะในห้องนอน แล้วก็มีโซฟาขนาดใหญ่ค่ะ ไว้นั่งเล่นในห้องนอนนะคะ พร้อมกับโต๊ะ ซึ่งเป็นโต๊ะที่ขนาดใหญ่ดูดีมากเลยค่ะ ซึ่งเป็นโต๊ะที่ตกแต่งคล้ายๆกับตัวโซฟาด้านล่างนะคะ เป็นระเบียงมุมเดียวกับห้องนอนเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ หันมาทางด้านสระว่ายน้ำจะเห็นสวนกับสระว่ายน้ำซึ่งค่อนข้างร่มรื่นมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีstand ทีวีแล้วก็ที่นอนขนาดใหญ่แบบ king size นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ขนาดใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นที่กั้นโซนของโซนห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำค่ะ ก็จะเป็นประตูแบบนี้เข้ามานะคะ ก็จะเป็นเหมือน walk-in closet ค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ มีช่องเก็บรองเท้า จุรองเท้าได้หลายคู่เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ connecting กับในส่วนของ โต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้นะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งนี้โต๊ะเครื่องแป้ง ทีนี้นะคะขึ้นชื่อว่าเป็น master bedroom ก็ต้องมี master bathroom ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งทางด้านนี้ พร้อม rain shower โถสุขภัณฑ์แล้วก็ซิงค์ล้างมือค่ะ ทีนี้เราได้ดูกันครบหมดแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ 5 ห้องนอน 10 ห้องน้ำบนพื้นที่ 160 ตารางวา และมีพื้นที่ใช้สอย 650 ตารางเมตรค่ะ ถือว่าเป็นบ้านค่อนข้างใหญ่ค่ะ มาในราคาที่ค่อนข้างสูงเช่นกัน อยู่ในราคาที่ 88.5 ล้าน ทำไมถึงราคาสูง เพราะว่าทำเลล้วนๆเลยค่ะ และก็การตกแต่งที่มีคุณภาพด้วยของที่นี่นะคะ เอาในเรื่องของทำเลก่อนค่ะทำเลที่นี่นะคะจะเป็นทำเลเขาพระตำหนัก ซึ่งเป็นทำเลที่ราคาที่ดินค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะ ในทำเลเขาพระตำหนักนะคะ เขาพระตำหนักก็จะใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมาย ใกล้โรงแรมดังๆ แล้วก็ร้านอาหารดังๆ อย่างที่เกริ่นไว้นะคะ แล้วก็จะมีแหล่งชุมชนที่ค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าแถบนี้จะใกล้ทะเลมากๆเลยค่ะ เราอยู่ใกล้ทะเลเพียงแค่ประมาณ 600 เมตร เดินไปประมาณ 5 นาทีก็เจอหาดแล้วค่ะ ใช่ค่ะ สามารถเดินไปได้และค่อนข้างสะดวกมากๆ พอเราไปเดินไปเจอทะเลเราเห็นพระอาทิตย์ตกที่ค่อนข้างสวยงาม เห็นร้านค้าดังๆเรียงรายกันเต็มไปหมด ซึ่งอย่างที่บอกทำเลก็ค่อนข้างสะดวกมากๆ จะมีกิจกรรมบนชายหาด จะได้บรรยากาศที่ค่อนข้างดีมากๆ เป็น neighborhood ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ก็เลยเป็นราคานี้ค่ะ บ้านก็จะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่ 160 ตารางวา บนเขาพระตำหนักก็เป็นพื้นที่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่มากทีเดียวนะคะ วัสดุการก่อสร้างที่นี่ก็มีแต่ของพรีเมียมทั้งนั้นเลย เราจะสังเกตได้ในเรื่องของการตกแต่งที่นี่จะใช้ของที่ค่อนข้างทนทาน เนื่องจากว่าเราอยู่ใกล้ทะเลนะคะ และเราก็ได้เกริ่นกันไปครบหมดแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะชอบที่นี่นะคะ ก็ยังไงซาร่าจะพาไปดูที่ไหน episode ถัดไปก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ EP หน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย